หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับไอดอลเราเลย คุณสายันนะคะ ไอดอลหนูเลยเนี่ย
ใช่
ชอบแนวไหนคะเนี่ยสองคนนี้
ชอบมีมีสองสองอันสองทีนี้
เออสองอันนี้ชอบชอบคนไหนมากกว่ากัน
ชอบอย่างนี้ได้
เออใช่เหรอ
นะ
พูดดังๆครับพูดดังๆครับฝั่งซ้าย
ฟังอยู่
ชอบไหน
นี่ชื่อน้องหมวย
เส้นบนหลังเอ้ยไม่รู้หลัง
ฝั่งนี้ชื่อน้องน้องมิน
อันนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้สึกถึงมิ้น
ทั้งคู่เนี่ยเขาโสดทั้งคู่เลยคุณสายันเนี่ยชอบคนไหนครับ
ไม่สวย ได้ได้ ชอบอย่างนี้ได้
ฮะ
ชอบอย่างนี้ได้
ชอบคนนี้
ชอบคนนี้อ๋อ
อย่างเดียวอย่างเดียวหนึ่งสองสาม
จับมือเขาทำไมอ่ะจับมือทำไม
จับมือเขาทำไมอย่าจับมือเขาไม่ได้จะจับมือเขาไม่ได้ครับเอามือออก
เออรักกันนะ
นะ
อ๋อรักกัน
ไม่ได้นะจะจะจะรักรักรักกันนะ
รักกันเนี่ยคือต้องต้องโอบไหล่เขาอย่างนี้
ได้ได้
อ่าได้ได้อ่า
อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวผัวเขาถีบเอา
เมียกูอย่างเดียวพูด
อ่าเมียเขาฮะแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้โอบไหมฝั่งนี้โอบโอบฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
โอ้โหหลัง
เอาคนนี้ลืมแล้วเห
ซ้าย
อ่า
รอ
ขวา
ฝั่งนี้ด้วยอ่
อ่
นี
า
า
สองคนเลยนะครับนี่
่
คนนี้ลืมไปแล้ว
คือ เป็นแฟนเราใช่ไหมฮะทั้งคู่เลย
รักกันเลยสองคน
แม้ถ้ามีเมียสวยสองคนเมียต้องมีเงินประมาณพันล้าน
รักกันสองคน คุณ คุณครับเขารักกันสองคนเข้าไป
ดูนะ คนเดียว สองสาม
เนี่ยเฮ้ยโอ้
เออ
เฮ้ยเอาแล้ว
เอาจูบจูบจูบเมื่อกี้ทำไงนะ
เขาหอมไหมเขาหอม
หอมดิหอมดิครั้งเดียวดิขายอ่ะ
ไหนถ้าหอมอีกทีดิ หอมอีกทีดิหอมอีกทีดิหอมอีกทีนึง
ไปดิใส่อุ้ม
หอมอีกทีนึง
พูดจาไม่ได้ไม่พูดจาไม่ได้
เฮ้ยไอ้นี่เมียกู
เอาเอาเอา
กูไม่พร้อมไม่เอา
ทำไม
เมียกูอย่ายุ่ง ไปเลย
เมียมึงน่ะหมานู่นไอ้นี่คน
ไปเลย
เอาเมียกลับบ้านแล้วคุณจันเมียกลับบ้านเลย
ไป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 กลับมาพอเลิกงานแล้ว
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ จะไปตาย สอนไม่จำเลย
สอนไม่จบสอนด้วยกันเลย
ส่ง ส่งไม่จบ
เดี๋ยวเอา
เอาเมียกลับบ้านเลยเมียกลับบ้านเลย
เอาเอาเมียเอาเมียกลับบ้านก็ได้วะ
อืม
อ้าวห่วงด้วย
ชอบคนไหนมากกว่า
ได้ได้แล้ว
ชอบคนไหนมากกว่า
นะ ช่อยขวา
คนขวาอ้าว
อันอันนี้ซ้ายอันนี้ซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
ตอนที่เข้าเฟรมกับพวกพี่ศักดิ์ไง
คนเก่าไม่เอาแล้วเหรอเนี่ยคนเก่า
ถ้าไม่เป็นอส
ซ้ายขวาซ้ายดิ
อ่ะ
รักคนไหนมากกว่ากัน
อ๋อ แล้วใครนอนวันไหนอ่ะใคร
อันนี้
เราก็จะใส่ตัวแดงแล้วเข้าไปตรงท้าย
ขวาหนึ่ง ซ้าย
แบ่งคนไหนวันจันทร์วันอังคารคนไหน
ใส่ชุดนี้
ใส่ไข่พุทธดิ
ใส่สองชุดนี้
พูดดิถามพูดตอบเลย
เอาจันจันคนไหน
อืม
จันเอาคนไหนนอน
จันทร์จันทร์นอนกับคนไหน
เดิม
คนนี้อ่าคนเดิม
อังคารอ่ะ
วันอังคารนอนไหนครับนอนกับใครวันอังคารนอนกับใคร
อ๋อ
นอนขวา นอนขวา
ชี้ชี้นอนกับใครอังคารนอนคนนี้
นอนคนเดียว
อ้าว
วันพุธ
รู้
อ๋อ
พุทธ
นอนกับใครชี้
เข้าแรงเปิด
เข้าโรงแรม
นอนกับใครชี้
ฟังนี้พูดเนี่ยเข้าแรงเปิดเลย
เข้าโรงแรมก่อน ไปกับใครโรงแรมไปกับใคร
พันพันเข้าเข้าห้อง
ไปกับใคร
มาคนเดียว
สองคนแล้วคนนี้ไม่ไปด้วยอ่ะ
ไปหลังไอ้จ่ายไปหลังคนเดียว
เราไม่เราไปกับคนนี้ไม่ไปกับคนนี้แล้ว
ไม่ใช่นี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 ่ของไม่จ่ายไง
ไม่ใช่
อ๋อนี่ของพี่
ฟังอยู่ดูได้ไหมจ่ายไม่เข้าใจเลย
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
อ่าโอเคคนนี้ลุกมาคนนี้ลุกมาคนลุกมาอ่า
อ่าอย่างนี้อย่างนี้
อันนี้น้องสาวผม
อ่ากูได้ลูกคุณเดียวพอ
คนนี้คือ
คุณเดียวพอ
คน
คนนี้
อ๋อคน
เดียวพอ
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
เดียวพอ
รู้ว่าชื่อ
คนนี้ชื่ออะไร
พี่น้องน้องน้อง
อ้าว
ชื่อน้องมิ้น
น้องน้องยูมิ้น
อ่า ชอบน้องมิ้นไหม
ไป
จะพาเขาไปไหน
เข้าโรงแรม
โอ้โห
เฮ้ยเข้าโรงแรมเลย
เข้าโรงแรมแล้วทำอะไรอ่ะ
ฟังอยู่พูดตามอ่ะพูด
แล้วเข้าโรงแรมแล้ว
ฟังอยู่ทุกปากปากก่อนกันพูดเข้าใจไหมเข้าโรงแรมเปิด
ทำอะไรต่อต่อ
แล้วทำอะไรต่อ
จากยังไง
ตอนที่
ถอดกางเกงในตายแล้ว ใส่กางเกงในมากี่ตัว
สองตัว
ส่งตัว
สองตัว
ใช่
สีอะไรบ้าง
สีสีน้ำเงินอยู่ขาว
โอ้
นี่นะใส่กางเกงในมาสองตัวใครใส่สองตัว
สองตัว
ใครใส่
ใส่เอใส่ใส่วิยาง
ใส่ยุ่ง
ใส่แล้วก็ใส่ถุงยาง
อ่า
กี่ชั้น
ห้าชั้น
ห้าชั้น กันโลกเหรอ
กันโลก
การหลวมไง
กันหลวงโอ้
กันหลวง โอ้มีมุกมี
ตายแล้ว
ไม่รวมแล้ว
มุกด้วย มีมุกด้วยโอ้กันหลวม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีตอนให้กอดอย่าเพิ่งกอดอย่าเพิ่งกอดอย่าเพิ่งกอดกอดไม่ได้
อันนี้นอกอันนี้นอกบทนะเนี่ย
ห้ามกอดน้องเขา
เฮ้ยแล้ว
มือตีไปมากเลย
ชอบน้องเขาใช่ไหม
แหวนมึงไงเหี้ยแหวนมึงไง เหี้ยเอ้ย ใส่ลูกกลางดิโอ้โหแหวนมึงอ่ะ
จะพาน้องเขาไปโรงแรมใช่ไหม
ดูดิ นี่แหวนมึงแหวนกูเจ็บที่ผายเลยดูดิ
อ่ะเดี๋ยวตกลงเดี๋ยวผมจะพาน้องเขาไปโรงแรม โอเคไหม
ได้
ไปโรงแรมนะ
มีเงินไหมอ่ะ
มีเงินเท่าไหร่
มีเงินเท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันโอ้โห
ให้น้องเขาห้าพัน ถูกไหม ค่าโรงแรมเท่าไหร่
เขาเลยห้าพัน ให้เวียพี่จ่ายห้าพัน
เออ
ค่านี่
ฮะ
ค่าค่านี่ค่าห้าร้อย
อะไร
อะไรของมันวะ
ห้าร้อยดิ
ติ๊บเด็ก
ทิปเด็กอีกห้าร้อย ให้น้องเขาเท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันหนึ่งโอ้
เอ้า แล้วค่าโรงแรมเท่าไหร่
เขาเลยห้าเปิดห้าเปิดแล้วเขาเลยห้าร้อย
แล้วคุณมีตังค์เท่าไหร่
พันหนึ่ง
โอ้โห
ค่าโรงแรมห้าพันให้น้องพันหนึ่งให้เด็กห้าร้อยมึงมีพันหนึ่งเตะปลายคางเลย
แล้วแล้วคุณมี
อย่าเรื่อง
เดี๋ยวผมพาน้องไปโรงแรม
อย่าเรื่องนี้นะ
พาไปแทน
ไปโรงแรมกับพี่แบบไปโรงแรมกับพี่ไป
จ่าย ฟังไม่ฟังไม่ไม่ฟังกูเลยเหรอ
เออ ไม่ยอมแล้วเว้ย
ผมจะพาน้องไปโรงแรม
มึงใจกูไหมอ่ะ
คุณไม่ต้องยุ่งกับน้องเขา
ถามอ่ะพูด พูดเขาจะไม่ได้จ่าย
อะไร
แต่กูไหมนี่ไม่ไม่ไม่คูเนี่ย
เอาตังค์ไปเอาตังค์ไป
ตังค์ไม่เอา
เอาอะไร จะเอาอะไร
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เอาใคร
คนเดียว
เอาน้องไหม
เอา
จะทำไงจะทำไงจะทำไงทำไงทำไง
อ่ะทำไงจะทำไงทำให้ดูทำไงจะทำไง
เขากูเรียก
โอ้
โอ้ยโยนลูกดีกว่า
โอ้ ใคร
อ๋อทำอย่างนี้เหรอ
อะไร
ใครสอนมาเนี่ย
ใครสอนนะใครสอน
ต่อยเองอ่ะ
ฮะ
เข่งสอนว่า
ไอ้คิดไม่เกี่ยวมึงพูดอย่างนี้
โอ้
เดี๋ยวลองลองลอง
เดี๋ยวโดนอ่ะ
ฮะ อ่ะเราแลบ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 ลิ้นเนี่ยแลบลิ้นดิ
ได้แค่ไหน
โอ้โหสุดยอดเลย เออเอาอีกทีอีกทีดิ อ่ะเลียเลียตีนหน่อยเลียตีนหน่อย
ตี
ผม ผมก็ผมก็แต่ยันใช่ไหมเอาไปไปไป
มาโอเค
พี่ชายใช่ไหม
ไปไปเดี๋ยวพี่พาน้องไปโรงแรมเองไปดิไป
เดี๋ยวไปมึงเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไม่เกี่ยวไปเลยไปเลยเดี๋ยวไปไปน้องไปโรงแรมไป
ไอ้ต่ายพาเข้าโรงแรมไปก่อน
ไปไปโรงแรมไม่ออกไป
เออไอ้ต่ายพาเข้าโรงแรมไป
เอาปืนมา
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ